รวยแซงเศรษฐีแค่หน้าขึ้นจอรับเงินแสน เปิด ห้า ดาราชายหญิงค่าตัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พุ่งสูงติดอันดับของประเทศเริ่มที่ณเดชน์ คูกิมิยะ พระเอกตัวท็อปของวงการบันเทิง ที่แม้จะผ่านมาหลายปี แต่ความฮอตของณเดชน์ก็ไม่แผ่วลงเลย แต่อย่างใดจึงทำให้มีค่าเหนื่อยในการออกงานอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทต่องาน ส่วนญาญ่า อุรัสยา นางเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงอีกคน ยังคงความฮอตเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ญาญ่ามีค่าเหนื่อยในการออกงานอยู่ที่ญาญ่า สามแสน บาทต่องาน ทางด้านคู่จิ้นแห่งปี อย่างพีพีกฤษฏ์และบิวกิ้นพุทธิพงศ์ที่ปังสุดๆ ปังไม่ไหว ยังคงได้รับความนิยมจากแฟนๆ อย่างต่อเนื่อง แบบไม่มีลดน้อยลงเลย เพราะความสามารถที่มากมาย และความฮอตของคู่นี้ จึงทำให้พีพีบิวกิ้นมีค่าเหนื่อยออกงานคู่สูงถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทต่องานเลยทีเดียว ส่วนคู่จิ้นสุดฮอตที่มีแฟนคลับมากมาย อย่างสองหนุ่ม ซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ที่แจ้งเกิดอย่างสวยงามจากซีรีส์ดัง นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ต้องบอกว่าทั้งคู่กระแสมาแรงสุดๆ ในตอนนี้จึงมีค่าเหนื่อยในการออกงานคู่กันอยู่ที่ สี่แสน บาทต่องาน ปิดท้ายที่อิงฟ้าวราหะ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ที่นาทีนี้ไม่มีใครฮอตเท่าเธอแล้ว เพราะตอนนี้อิงฟ้าได้จับจองครองแทบจะทุกอีเวนต์ไปเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าค่าตัวทำงานต่อหนึ่งชั่วโมง สูงพุ่งทะยานแซงหน้านางเอกรุ่นพี่ไปเรียบร้อย ด้วยเรทค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท